สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับผมครับ ได้หนูนามาครับผมนี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับผม สิมีเมนูแซ่บๆมาเฮ็ดปัน พี่ปันน้องเบิ่งครับมื้อนี้ สิกินกับผักสดๆนี่ครับผม เมนูเด็ดเติบอยู่ดอกครับผม ก้อยครับก้อยหนูนาครับ ปิ้งแหมๆแล้วมาฝักครับผมฝักแล้วก็ตำปรุงเครื่อง เฮ็ดก้อยครับผมแต่ว่าเฮาบ่มีหมากม่วงครับยามมีหมากม่วงยังบ่เป็นหมาก สิเฮ็ดเป็น คั่นมะกอกแทนครับผม ก้อยใส่มะกอก เอาความเปรี้ยวจากมะกอกแทนมะม่วงครับนี่ครับ ขั้นตอนแรกก็สิทาเกลือก่อน โรยเกลือจักหน่อยแล้วสิไปย่างไฟหอมๆครับ นี่ครับ ทาเกลือจักหน่อยครับผม อย่าใส่หลายครับเพราะว่าเราสิปรุงเครื่องอยู่ นี่ครับ ครับตัวใหญ่เติบอยู่ครับผม ตับครบครับผม โอ้มันขนาดเบิ่งไขมัน เดี๋ยวปิ้งก่อนครับผมเดี๋ยวจะเอาไปปิ้งแล้วสิมาซับ แล้วก็ มาชมขั้นตอนไปนำกันเลยครับผมเมนูเด็ดครับผม ก้อยหนูนา แซ่บๆกินกับผักสดๆครับผม นี่ครับ ขั้นตอนการย่างนะครับผมอุ้ยมันจวดๆครับ ได้การเลยครับนี่ สุดยอดครับผม หลังจากเข้าย่างได้ที่แล้วครับผมนี่ครับ ย่างแบบแหมพอสมควรครับผมนี่ ขั้นตอนต่อไปก็สิชำแหละครับชำแหละแล้วก็ เอากระดูกใหญ่มันออกก่อนเนาะอุ้ยเนาะกระดูกใหญ่มันออกก่อนแล้วเฮาก็สิมาซับครับผมมาทีนี้ครับ ขั้นตอนการชำแหละเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลยครับผมชำแหละก็สิซับแล้วก็สิมา ก้อยครับผมเอารอชมก้อยใส่มะกอกนี่ครับผม กอกหลายๆเลยครับผมเพราะว่ามะม่วงยังบ่เป็นหมากครับยามนี้เอามะกอกไปก่อนครับเอามะกอกให้ได้ลดความเปรี้ยวจากมะกอกแทนมะม่วงครับอันนี้ล่างเนี่ยเรียบร้อย เอารอชมครับผม ให้อุ้ยชอบชำแหละให้ เอาตามถนัดโลดอุ้ยจีกออกเลย นี่ครับ ครับบานี้โอ้ยปิ้งแหมๆเฮาสิมาซับเลยครับบาทีนี้ สูตรอุ้ยซับซับซับแล้วก็ตำเนาะอุ้ยเนาะ ซับซับแล้วก็ตำครับผมนี่ สูตรโบราณเลยแหละครับสูตรอุ้ยชอบนี่บ้านๆเลยล่ะ ครับ มันยังฮ้อนๆอยู่ <laughs> ก็เลยยังจับบ่ได้ครับผมได้เอาไม้คีบซะก่อน มันยังฮ้อนโพด เดี๋ยวอุ้ยชำแหละผมก็สิซอยผักหอมถาครับผมซอยผักหอมซอยมะกอกถาเอาไว้คั่นเอาไว้คลุกครับผม คนแซ่บๆก้อย หนูนาครับผมนี่ ก้อยย่างครับผมก้อยย่าง แล้วก็ห้องท่อไปก่อนครับขวดต้มหมูไปได้อุ้ยถึกใจบ่ขวดต้มหมูอ่อนเขียวขนาดบ่ แซ่บๆครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องเฮ็ดเมนูไปพร้อมๆกันครับผม บรรยากาศกินข้าวเช้า มาครับผม เฮ็ดเมนูแซ่บๆเมนูบ้านๆครับ อาหารอีสานบ้านๆ หากินยากเลยเด้อก้อยหนูนี่ คันไปหากะอึดครับเดี๋ยวนี้ บ่หลายคือแต่กี้ครับ หนูก็ย้ายถิ่นฐานไป พุ่นละ ไปหากินเมืองนอกแล้วเราว่าอุ้ยหนูก็ได้ <laughs> คือคนนี่วะ
กินจนมันอึดแล้ว ดูกินหมด
กินสมมันอึดแล้วเอา กระดูกพร้อมแล้วบ่ถิ่มเลยล่ะ
กระดูกเป็นอย่างที่กินซับให้มันละเอียด
แต่ว่าหนูมันก็แซ่บนำกระดูกเลยเนาะ
โอ้มีแคลเซียมเนาะ ปลาก็คือกันให้กินได้ มันจะมีแคลเซียมอยู่ที่กระดูกนะ เอาเปลี่ยนโจ้เลย
อ่ะบาดนี้เอาอีโต้ให้อุ้ยบาดนี้ ซับเลยบาดนี้ โอ้ทุบก่อนเนาะอุ้ยเนาะจังซับง่ายเนาะ ต้นหอมเอาไว้ใส่ที่หลังนี่ครับ มะกอกครับผมนี่มะกอกเฮาสิใส่แทนมะม่วงยามนี้มะม่วงยังบ่เป็นหมากเนาะอุ้ยเนาะ ใส่มะกอกแทนไปก่อน ครับ สองหน่วยน่าจะพอละ กรอกซอยใส่กับผักหอมเลยครับผม
เอาลงโคกเลยหมดตัวนี้
ใส่เลยอุ้ยเดี๋ยวเขาสิตำให้
อันนี้คือเขาแยกเป็นชิ้นส่วนพวกดูเขาบดต่างหาก
ขั้นตอนการเฮ็ดแบบละเอียดเลยล่ะครับผมสูตรบ้านๆมาบาดทีนี้ เขาปรุงลงในนี่เลยบ่อุ้ย ปรุงลงเลยเนาะ ผงชูรสจักหน่อยครับ เกลือ
โอ้กระดูกจนกรอบเลย
ใส่ลงหมดแล้ว ข้าวคั่วครับผม พริกป่นครับ ปรุงลงในนี้เลย พริกป่น ปลาแดกครับผม มาฝาหนึ่ง
โอ้กรอบเต็มที่เลย
โอ้ พริก ควันพริกเขาน้ำปลาครับผม โอเค เริ่มตำเลยครับผม ก้อยหนูครับผมสูตรตำ เข้าเครื่องกันดีขนาดเลยนี่เคยได้เห็นแบบสูตรข้นๆเข้าหากันครับ อันนี้สูตรตำอ่ะใส่ลงเลยอุ้ย หางมันกับซับมันใส่ด้วยนะ
หิวแล้ว
ใส่เบิ่งรูปหางมันซิมเบิ่งกันได้ ขออยากซิมหางหนูครับผมเป็นอะไร แซ่บเลย
ลงเลยเลยทุบแล้ว
เลยมา
โอ้ถือตากรอบแล้วกรอบแล้วโอเค
ฮะ ตับมันบ่ต้องตำเลยอุ้ยเลยเอาไว้ให้อุ้ยกินเลย ตับ โอ้ หางมัน ขออยากกินเลยครับหางนี่
โอ้มันกรอบมาเลยหนังมันก็ได้เอา
ใส่เลย
บดได้แล้วบดได้แล้ว ไม่มีปัญหา
บดได้บดเลยครับ
ไข่กับช่องยี่ห้อ
ขาจอกเลยอุ้ยซับใส่เลยขาจอกมันนะ นี่นะโอ้ยกรอบเลย
โอ้โหโอ้โหใช่ป่ะ
ใส่กาเลย เขาเนื้อคักขนาดเลยนี่คุณนะ โอ้ คักได้ครับ
โอ้ตับมันเลย
เอาเลยอุ้ยบายเลย เดี๋ยวเขาสิตำไปเรื่อยๆครับผมบาย เดี๋ยวพอตำแล้วเดี๋ยวเขาสิมาคลุกเข้าเครื่องรอชมครับผม มาครับผมหลังจากตำได้ที่แล้วครับผม ใส่กระมังครับบานี้เจียมข้น ต่อหุยออกขนาดบานี้
พุ่ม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 
โอ้ยอย่างไรครับ
หนูตัวเดียวเนาะ
หนูตัวเดียว เป็นกระมังเลยครับผม ได้การได้การ
ดำเลย
เอา
สุดยอด
ใส่ผักหอมบานี้อุ้ย ผักหอมก็มะกอกนี่ครับ ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่ลงเลย โหลลงเลย นี่ละ เอา คนบาดนี้ นี่ครับ โอ้ยรายการมาทีนี้
โอ้ถือว่ากองหันขนาด
แน่นอน เพราะว่าหมักม่วงมันยังบ่เป็นหมากเนาะตามจริงเนาะก้อยใส่หมักม่วงเนาะเว้ยเนาะ
มากอกก็ได้การคือกัน
มะกอกก็ได้การคือกัน
มันคนละรสชาติใช่ไหมเอาชิมมาแล้วนะ
เอา ให้ประธานและชิมก่อนเอา
แล้วก็
ประธานแหละเนาะชิมก่อน ไปได้จางเข้ม จางบ่อยากออกจางเลยเฮาวะ
พริกก็ใส่นิดนึง
พริกใส่อีกบ่ใส่ขอชิมหน่อย
ปลาพริกหน่อยพริกนิดนึง
ชิมหน่อย
สมพอดีอ่ำลำจางกันนิดนึง
น้ำปลาก็พริกตั้งหน่อยเนาะ
ปลาพริกเพิ่มนิดนึง
พอ
พอ
เอาเอ้ยเปิดมาพริกให้นะ ใส่เลย นี่ครับผมได้การแบบนี้ ข้าวเหนียวห่อนๆมาแบบนี้อุ้ยหมดที่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ
ใช่การแล้ว
ไปตั้งกินข้าวนำกันผักสดๆครับเบิ่งหมูนะอุ้ยผักกันเลย ไปกินข้าวเช้า นำกันครับพี่น้องมาเด้อสวัสดีครับผม เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ มาเด้อพี่น้องครับผมบัดที่นี้ครับ ก้อยหนูครับผมแซ่บๆสูตรอุ้ยชอบครับผม
ปลาทู ผักปลาทู
โอ้ยผักกัดปลูกสดๆไปว่าอุ้ยปลูกเองเก็บมาสดๆเลยครับผมเย็ดตีปลูก
ผักกระเดา
ผักกระเดากับต้นขางบ้านเฮานี่แหละครับผมต้นสะเดาครับผมสะเดาหมักลิ้นไหมครับแซ่บๆครับ มาครับกินข้าวโอ้เซ มาถึงจังหวะพอดีเลยเซโอ้มา ครับ มาครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับมี ขัวหนูเอ้ย
เครื่องคมเนาะ
มาแข้งคมบ่อุ้ย ก้อยหนูนาครับผมขัวต้มหมูครับ เจียวมะกอกครับผมมาแซ่บๆน้ำกัน
คมเป็นยา
หวานเป็นลมขมเป็นยามาแม่เสียบ่กินบ่
อ้าวกินมา
ฮะ โอ้มาหอดแล้วนอนเลย มา ก้อยหนูได้นี่เส นี่
เคยกินบ่
มาครับตั้งกล้องซิมแซ่บๆน้ำกันครับผม
กองร้อนว่ากาดตกเลยก็
ครับ
กองเอาเยอะเลยเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ มาครับผมกินข้าวน้ำกันครับผม
เขาก็บอกแล้ว มันไม่ค่อยมาเนี่ย
ไปได้อุ้ย
ครับ
รายการเนาะ นี่ทีเด็ดบ่วงเดซะอุ้ยบ่วงสดเด้ บ่แม่สดสดตอมหมูอุ้ยนะ นี่ครับตอมหมูถึงใจอุ้ยครับนี่ ก้อยหนูครับผม
แล้วการไม่กูอยาก
ก้อยหนูหน้าขัวตอมหมู
เช้านี้ก็ย่างหมู สวยมากกินก้อยหนูว่ะ
นะครับ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
มื้อนี้วันหยุดมื้อนี้
เมนูหลายอย่างหน่อย ผักหยังอุ้ย
ผักกาดนี่มันผักกาด
ฝูงบินต่ำเลย
ปลูกใส่ยางรถยนต์นี่ เอามาไอ้สามเส้นนี่แล้วมั้ง แล้วเขาจะตัดกัน
บ่กินบ่เส
มีตาว่ามือใดวิธีผ้าเห็ด
ยาง
ยาง
บ่
เวลา ปิ้นยางพลิกยาง
ปลูกผักครับบ่
แล้วฮะ
ปลูกผักครับบ่
เออปลูกผักไปเฮ็ดข้างนอกข้างในเด็ด
มาแม่อากินข้าว
เป้สีชมพูแหละมันบ่โดนเลยลี่ลากเรื่อยๆอยู่เนี่ย
ก้อยหนูเนี่ยนี่ แซ่บนี่
โอ้ฝักๆเลยมันก็
ก้อยหนูนาเนี่ย อันนั้นหมู่บ้าน
เออ
อันนี้ตำหมู
เป็นไรไปวงหมู่ เพิ่นให้ยังเล็ก
เอาไปเขาอันยก
76มันบ่76มันบ่
เออ
เออให้เนี่ยบ่ได้ไปยายไปเหรอ76เนี่ย
ไปฮอดแล้วเขาเราเขาพาถอยแล้วยาย หิวออกมาแล้ว แล้วล่ะ ไปกับบักโตงพอดี
มันก็บ่คือปีคือปีนี้
เขาเฮ็ด
กระทัด
เขาเฮ็ดกระทัด
เขาเผาเฮ็ดแต่เช้าหั่นน่ะยายมาฮอดคนหลายแล้วเขาเราเผาเฮ็ดเผาแล้วเราเมื่อแล้วก็เขาบอกว่าเพิกเมื่อครึ่งหนึ่งเราได้หันตรงสามเขาหิวเมื่อ พวกที่กินอยู่กับเขาก็อยากซุ่มกับหมู่เขาก็
เฮาไปซ่าแล้ว
แล้วพอดีล่ะ
ก็คือบันทึกเฮามื้ออื่นผู้แค่ผู้เฒ่าบ่มีเนี่ย
บ่มี อ่ะบ่มีก็เอาอันนั้นก็แล้วแต่ลูกหลานเขาสิเฮ็ดแหละนะ
เออ
เขาว่าอยากเฮ็ดตามประเพณีก็พากันเฮ็ด แม่นบ่ล่ะ
มาครับแซ่บๆน้ำกัน
พอดีแล้วเพิ่นเฮ็ดถึกแล้ว นโยบายรัฐบาลเฮ็ดถึกแล้วแวะขายไป เขาอยู่เขากิน
เฮ็ดแบบพื้นบ้านเฮาคือเก่า
แบบพื้นบ้านสบาย
ผักกะเหล่าขม
ผักกระเดาคมบ่พอมันกินมาแค่คมเลย
แล้วอุ้ยข้างขมฮะ ลองนะ
เอาไปฮอดอันยายพาเอา เหล่าโอ่งได้ตุ๊กตาเอ้ยโอ้ยตายละกูนี่โบกหนึ่ง ย่างไปโอ่ง
มิ่งมั่งเลยมันบ่
เออย่างไป จิบเดียวหนึ่งว่าเราให้ก็ได้บ่ได้ให้ลายดอกเราโอ่งก็เลยกินมัน
นี่
จิบหนึ่ง
มาละเนี่ยนี่กิน
ข้างขม
ไปกัน
อันนี้นี่อันนี้
ก็บ่ได้อันนั้นแล้วเขากิน
โอ้ มีแต่แนวแซ่บ
ๆ
ผักกาดก็บ่ธรรมดาปลูกเอง
ผักกาดหินเข้ากันนี่เว้ย ครับ โอ้ยมันก็เมื่อเท่านั้นแหละนี่ ก้อยหนูนาเนาะ <coughs> ปิ้งอย่างคัก ซับเอามาตำนี่มานี่เข้าเครื่องกัน คักปานหยัง ผู้มีแขวขยำได้เนาะอุ้ยเนาะ นี่ครับ ผักกะเดา ขึ้นมาอุ้ยลวก ขมบ่มีที่
ครับ ถั่วกับพ่อถั่ว
ผักอะไร ครับเป็นข้าวมือ ข้าวเช้าเป็นข้าวสายครับ บ้า เอาพิซซ่ามาแลกดูสิ
เดี๋ยวอย่างเดียวนะมัน คือลูกสีลูกเหียน ลูกหินมันนี่
เบิกเลี้ยว
มัน
เอาสเต็กมาแลกกับบ่ยอมเลยครับ ครับ
ไปได้ชมรายการก็จะหัวควันเด้อ จะได้กิน ลูกสีมัน เก่าแล้ว
ธรรมดาแล้ว ยำยากแล้วเนาะอุ้ยเนาะ โอ้ ลืมเลย ลืมขั่วต่อมเลย ครับ จ่งไว้ให้พี่คานซิมนำครับ
เรื่องของมาอยู่บ่
แรงบ่จัก ใส่ตู้เย็นไว้ให้เรา ยึดบ่อยู่ แซ่บ ซุมหน้าไปใส่หมดเส
ไปเฮ็ดงานเหรอ
บอก ไปเฮ็ดงาน เนาะ ไปกับไผ
ไปกับไอ้นิก
ฮะ หัว
มันสิได้ไปเดี๋ยวนี้บ่ ที่จิตเวชน่
อารมณ์ดีใช่ปะ อ๋อ
ไอ้โอ้ย
โอ้ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิได้ไปแท้
สิได้ไปจิตเวชแล้วอุ้ยวะ
อยู่เดี๋ยวมันขับขันลงมาชวนมากิน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เมนูแซ่บๆ ครับ ครับ เฮามันไทบ้านครับผม สวัสดีครับ